FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามาตามแม่น้องพี่น้อง แม่น้องงวดที่แล้วฝันได้779 3ตัวตรงๆพี่น้องงวดนี้ฝันแล้วพี่น้องฝัน ด้วยเลข3ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าแม่เพิ่นฝันแบบใดได้เลขตัวใดไปเลยค่ะ ถือจักถืออหยังมาพุ่นนะถือผักเอาไปเฮ็ดหยังแม่ผักนะ
เอาไปซุปอันบะเขือ
ซุปมะเขือ
จ้า
อ๋อ
ผู้ใดเลี้ยงหลานให้แม่
แม่นี่แหละเลี้ยงพ่อเป็นผู้ไปทำงาน
อืม
เอาได้ลูกน้อยบ่เจ้าเดี๋ยวนี้
หลาน
หลานได้ลูกไผ่ค้ำไปแก้วนั่นแหละวันนี้เขาหนีจากลูกชายแม่แล้วก็เลย
อ๋อ ได้เลี้ยงเขา แต่ร้านมันยิ่งผู้ชายจ้ะ
ผู้ชายผู้ชาย
โอ้ย
<laughs> มีแต่ผู้ชาย
เลี้ยงไปแหละ กันนะ
อัน งวดที่ผ่านมาฝันจั่งใดคือได้ยินข่าวว่าสามตัวตรงๆ779เลยบ่ค่ะแม่
แบบว่าพ่อใหญ่นายเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นยกงูสองตัวขึ้นแบบนี้
จ้า จ้า
แม่ใหญ่ก็เลยตี779
แม่
บ่ได้ไว้ตัวเลขเนาะฝันมันจ้ะอ๋อเพิ่น
เพิ่นฝันมันตีเอา
มาตีเอาตีเอา
ตีเอา จ้ะจ้ะ
ซื้อบ่บัดนี้
บ่ซื้อหยังว่าเลี้ยงหลานว่าเลี้ยงหลานแล้วบ่มีอัน
ป้า
บ่ได้ไปทำงานเลยบ่ได้ซื้อ
บ่มีรายได้เนาะ
ก็ว่าแต่ของพันบ่แม่นอีกแล้วบัดนี้มันบ่ออก779ก็บอกแม่ใหญ่เปว่าแม่ใหญ่เปซื้อได้ 779 บ่เพิ่นบ่ซื้อ
เพิ่นซื้อบ่แม่แปรซื้อบ่ แม่
เพิ่นบ่ซื้อบัตรออกมาเพิ่นว่า
หงายท้องปะงางเลยเด้อ
แม่ แม่ใหญ่เพิ่นว่าแม่ใหญ่เปสิซื้อ
อ่า
จ้า
งวดนี้เลย
บ่ซื้อจักบาทเลย
บ่ซื้อจักบาทเลย
แหมบ่ฮ้องโอ๊ยๆอยู่ติแม่
ป๊าดแม่ใหญ่อุ้ม
อุ้มหลาน
หลานน้อยแล่นมาหาหมู่ก็บ่มีผู้ใดซื้อ
อ่า
อื ม บัดงวดนี้ฝันจั่งใดงวดนี้
ฝันงวดนี้ฝันว่าเฮือนเพิ่นเป็นทอง
เรือนไผเป็นทอง
เฮือนพุ่นเฮือนคุ้มพุ่น เลยไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่น
อ๋อจ้ะ
193
193เลขที่บ้านมันบ่จ้ะ
เลขบ้านเพิ่นเป็นเรือหงส์ขี่อ้อมเฮือนเพิ่น เป็นทองบักคักเว้าเลย
คือฝันดีแท้เนาะ
ฝันดีแต่เนาะได้เห็นฝันเห็นทอง
เว้าเลยก็แล้วขนคิงลูก
จ้ะ
แม่ตองฝันแต่มื้อใดเนี่ยค่ะ
ฝันมื้อเลขออก
ฝันแต่ต่องวด
มื้อนี้ ฝันตะตองวด ฝันว่าอันเฮือนเพิ่นเป็นทองเลยไปถามเพิ่นมื้อนี้แหละ เพิ่นละว่า193
แล้วเจ้าของบ้านได้เลขบ่
เพิ่นบ่เคยซื้อเลขจักเทื่อ
อ๋อเพิ่นก็บ่ซื้อเลขคือกัน
เพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นเป็นครู
อื
สอนเด็กน้อยอยู่อัน
ม
อนุบาลบ้านเฮานี่น่ะ
จ้ะจ้ะ
จ้า
นั่นแหละ
ไว้ว่าบ่เฮาบ่มีดวงจ้ะเอางวดนี้แม่เอางวดนี้เฮาจะซื้อ
จังว่าให้มันถูกแม่เลยซื้องวดนี้มันสิถูกบ่
จ้ะ จ้ะ อ๋อนี่แม่ซื้อไว้แล้วบ่จ้ะ
แม่ก็ซื้อแล้ว แม่ซื้อไว้เลยฝันว่าเขาเอารถกระบะมาให้
เอ้า
มันเป็นจังใด
คือฝันดีแท้
ซื้อเลขตัวนี้แม่นบ่แม่
จังว่า ซื้อเลขตัวนี้แล้วฝันว่า
เอาลักษณะการซื้อแม่ซื้อจั่งใดซื้อสามตัวนำสองตัวนำบ่รึจั่งใด
อ๋อ
ซื้อ10 93กับ91
อ๋อซื้อ93กับ91
อืม
เออ
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้เลยพันว่าอัน เขาเอารถกระบะมาจอดไว้
เอามาให้
จ้ะ
เออเอามาให้
อันในความฝันรถกระบะมีเลขทะเบียนบ่
บ่มีดอกบ่เห็นบ่เห็น
อืม ซื้อไว้93กับ91
เออ
ฝันว่าได้รถ
สามตัวนี่ก็ซื้อคือกัน
อืมจ้ะจ้ะ
อืม ซื้อ193แล้วก็ซื้อ93กับ91แล้ว
จ้า
อืม
ฝันว่าได้รถแหม
เออ
นี่
ก็ฝันดีแล้วพี่น้องเอ้ยนะ
ก็จักพันดีบ่ดีแหล้ว
ก็ฝันดีเนาะฝันมีแต่ได้กับได้ไหมจ๊ะ
หามันถูก เออมันก็ ฝันมีแต่ได้มันก็ออก
อืม ฝันมีแต่ได้กับได้
พอแต่มันออกคืออันมื้อนี้เนาะยามมื้อแลงก็เลยฝัน
ฝันเขาเอิ้นฝันต่องวดเนาะ
ฝันตองงวดแล้วจ้ะ
คันมันออกก็สาธุสาธุใส่หัวบ่ซื่อ
อืม มาแล้ว
แล้ว
คนนางบ่ทีบบ่เฮาบ่ได้มาบัดเฮา
ก็ใกล้เคียงกันกับหางแม่ใหญ่น้อยอยู่ หางแม่ใหญ่น้อย914แม่นบ่
อ้าว
อันนี้139แหม
จ้ะแต้มกันห่างกันแต้มหนึ่ง
ค่ะ แต้มเนาะ
เออ
จ้ะ
ให้มันถูกแน่ยกมือใส่หัวเพราะว่าหาเทวดาเพิ่นเลือดตนว่าได้เลี้ยงหลานน้อยแหม
แล้วเลี้ยงหลาน บ่แน่เนาะอาจสิหลานมาให้โชค
ปกติแม่ก็ไปรับจ้าง
อืม
เออไปรับจ้างอยู่
เบิ่ง
แม่บ่ได้อยู่เรือนจัก
อืม
แม่
พ่อแม่แม่
ลูกชายไปบัดนี้แม่แล้วก็ให้ลูกชายเขาไปกรุงเทพแล้ว
จ้ะอ๋อที่แรกอะ เพิ่นหาก็คลอดบ่จ้ะ
บ่ได้2 ปีกว่าแล้ว
อ๋อแล้วเพิ่นเลยเอามาให้อืมจ้ะ
เออเพิ่นเอามาให้เพิ่นก็หนีไปบ้องไม้แล้วก็เลยเออ
อืม จ้ะ
ก็เลยจมอยู่หาเทวดาเพิ่นมาโพดผายก็เว้าอยู่ดอก
แม่นๆบ่หาบ่มีรายได้หยังเนาะบ่ได้ไป
ต่องวดแม่ฝันว่าบ้าน หลังนี้เป็นทองคำเป็นบ้านเลขที่193
เออ เออเป็น193ถามผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้ไปถามเรือนเพิ่นดอกแต่เพิ่นผู้นี้เพิ่นบ่ซื้อเลขจักเทื่อดอก พ่อใหญ่บ้านเพิ่นเลยเว้าก็เลยดูจั่งใดเจ้ายังมาถามเลขบ้านว่าซั่นพันก็เว้าไปฟังเพิ่นว่าเรือนเพิ่นเป็นทอง
อืม เรือนเป็นทอง
เออมัน
เป็นทองทั้งหลังเลยบ่ค่ะ
เป็นหมด
เป็นเบิดหลัง
ทั้งหลังทั้งในทั้งในก็เป็นขอน
อ๋อ
อืม
ยายนี่ก็เข้าไปก็เป็นทองเลื่อมยิบ
จ้ะ
คือฝันดีแท้
อืม
ๆเออ
บัดนี้แม่ก็เลยมาซื้อไว้193แล้วก็93กับ91บัดฝันว่าได้รถเขาเจ้าเอารถมาให้เอ้า
เออ เออ
คือฝันดีแท้แป้ง
อืมฝันดีอยู่จ้ะล่ะ
แต่มันสิเป็นจั่งใดแหละ
เอาก็ลองเบิ่งพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดอือ
เออลองเบิ่งหามัน
ซ้ำฝันหางเดียวได้เนาะ
อืม
เออ
ฝันทางเดียวหั้นแหละนั่นแหละจ้ะ
ฝันหางเดียวได้นี่ฝัน193เราไป
อืม
เออ
ซื้อไว้ก็193 93กับ91อะฝันว่าได้รถอีก
เออ เออ ว่าเขาเอารถสีเขียวมาให้
อืม
รถสีเขียวมาให้
อืม
ในความฝันรถบ่มีทะเบียนบ่แม่
บ่เบิ่งแล้วบ่มีทะเบียน
อืม
อืม
ผู้เข้าไปนั่นมีผู้ชายผู้หนึ่งเข้าไปขับนำกันก็ให้ยายเข้าไปอยู่
จ้ะ
จ้า
ก็จักสิผันที่ก็ว่าแต่เก่านั่นคันผันต่อๆกันบัดนี้ก็บ่ผันเลยแม่
อืม
คันผันแบบนี้มันอยากถูกเลขอยู่
แต่ละงวดนี่แม่ฝันทีเดียวแล้วเลย
เออแม่นแล้วเลยอันนี้ก็บ่ผันอีกดอก
ป๊าดงวดที่ผ่านมานี่บ่ได้ซื้อจักบาท
บ่ได้ซื้อจักบาทก็ว่าเลี้ยงหลาน บ่ย้านบ่มีเงินให้เพิ่น ก็เว้าอยู่น้องสาวก็บอกว่าเจ้าก็ซื้อจัก10จัก20แหน่ก็ย้านบ่มีเงินให้เพิ่น
แต่กี้แม่ตองสิไปรับจ้างเนาะเดี๋ยวนี้ไปรับจ้างบ่ได้เลี้ยงหลานก็เลยบ่กล้าซื้อเลขเนาะ
เออ เออเลี้ยง เออบ่กล้าซื้อเลข
เพื่อบ่ถูกย้านบ่มีเงินให้ค่าเลข เสียดาย
779เลยแหละบอก
ก็
แม่
อ่าตัว
เสียดาย
ใหญ่ตองนี่ตีเอาเพิ่นติเพิ่น
จ้า
อัน779เพิ่นยกงูขึ้นสองตัวแบบนี้แหม
จ้าผู้เฒ่ายกงูขึ้น
อ๋อ
เออเลยก็เลยตีอ้ายน่ะเป็นผู้เฒ่าก็เลยตี779แบบซี้แหม
จ้า งูเป็นเจ็ดบ่แม่
จ้าเออก็แล้ว
ตีแม่นเนาะ
นี่แม่นคักเลยพี่น้อง
แต่ผู้ตี
ป๊า
งูกับ7 7
หนูได้ยินแต่แม่นั่นว่าไปถามยายตองว่ายายตองฝันสามโตเลยว่านะ
สามตัว
เออแม่น
779ว่านะ
เออแม่นอีหลีคันแม่นมาบางหันเพิ่นก็ถามหลายโตอยู่เพิ่นก็ถามอยู่ก็ว่าตะของผันบ่คิวแล้วมาแต่โดนแล้วก็เลยบ่บอกเพิ่นคันแม่นบอกเพิ่นติเพิ่นก็สิถูกนำอยู่
จ้า
จ้า
บ่เคยฝันแบบนี้แม่นบ่แม่ฝันว่าเรือนคนกลายเป็นทอง
บ่เคย ผันเรือนตะของนี่คันว่าเป็นทองถูกเลขถูกเลขอยู่เรือนตะของนี่ก็ผัน
ถึ คันฝันว่าบ้านแม่น่ะเป็นทองถูกเลขนี่หมายถึงว่าถูกเลขบ้านบ่
อืม
บ่ถูกเลขตะของผัน
อ๋อถูกเลขเจ้าของฝัน
อืม
เออคัน
คือมันแน่นอนว่าฟันแบบนี้คือเลขเขาแล้วถือเลขแล้วประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
เออๆๆแม่น
แต่ว่าเจ้าของบ้านบ่มักเลขแม่นบ่บ้านหลังนั้น
ที่ว่า บ่เพิ่นเป็นครูอันสอนนักเรียนนี่แม่
อ๋อจ้าจ้า
เพิ่นบ่มักเลข
อยู่ เพิ่นบ่ค่อยซื้อเลขก็บอกบ่ถูกแล้วบ่ได้ไปหาเพิ่นบ่ค่อยเห็นเพิ่นซื้อเลขแหมก็เลย
จ้าจ้า
สรุปว่างวดนี้แม่ต๋องฝันส่ำนี้เด้อพี่น้อง
เออๆ อืม
ฝันเกี่ยวบ้านหลังที่ฝันว่าบ้านเพิ่นเป็นทองคำนะคะเลขบ้าน193นนทิยาตัดให้19 13 93แล้วแม่เลาไปซื้อเลขไว้แล้วซื้อไว้แล้ว193กับ93กับ91นะคะฝันว่าคนเจ้าเอารถมาให้นะคะ ฝันดีเนาะฝันว่าได้ฮอดรถ นะคะ
อ๋อออกมาแล้วแม่เนาะสาธุ
ซื้อทั้งสองตัวสามตัวเป็นตาได้รถคือในฝันอยู่บ่บัดนี้แม่
น้อยออกสามตัวมันสิได้ตัวอืม
จักก็คิดว่าสิถูกอยู่
ยายกับแป้งมากทำผิดเดียว
<laughs>
ทางคุณก็ถ่ายคลิป
เออ <chuckles> คิดว่าสิถูก
แล้วแม่มาซื้อกับข้าวผู้ใดอยู่นำแม่เนี่ย
เจ้ามาจากประเทศลาวแล้วบ่
พ่อใหญ่เขาอยู่นำหลานเออ
ให้หญิง
พ่อมันก็ไปกรุงเทพ
พ่อใหญ่เวิ้น
แต่กี้ไปรับจ้าง
แล้ว
เอายามาขายไหม
ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปเลยเนาะแม่เนาะ
เออ บ่ได้ไปพาหลานเลยบ่ได้ไป
เอาคนให้เจ้าไว้แหม่
อืม ให้ FC โชคดีนำเด้อจะได้ค่านม
ไม่ใช่น้อยเอายามาขายดู
แม่นอยู่
หลานหลานกินนมอยู่แม่นบ่
บ่อยู่2 ปีกว่าแล้วก็สิเข้าโรงเรียนสงกรานต์นี่แหละ
ขอให้เจ้าซ่องหนึ่งเศร้านี่
จ้าจ้า
แต่ว่าบ่ได้กินนมก็โดนๆเขาก็ขอเขาไว้อยากยายก็ซื้อให้จั่งซี้แหมเขากิน
จ้า
อืม
ขนมเขาอีนั่นแหมเออ
อืม 2 ขวบ
2ปี 2 ขวบก็น้อยก็ลูกหนูตัว
2 ขวบกว่า
ที่เออ
ลูกหนู 3 ขวบหนูยังกินนมอยู่เลยจ้ะ
แม่เลิกนมแล้วแม่
ที่บ่กินแหม
อื
เอามาแต่แม่เขา ซื้อนมไปไว้ย้านเขาให้เขาก็บ่ถามกิน
จ้ะเอ้ยก็บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ค่ะ
ผู้ชายบ่แม่หลาน
ผู้ชาย
อืมเลี้ยง
ได้แต่หลานผู้ชาย
จ้ะ
โหให้เนาะเลี้ยง
อืม
เออหลานก็ว่าจั่งซั้นแหละ
หลาน
อืมเลี้ยงไปแม่เอ้ย
ให้ FC โชคดีนำแม่ต๋องเด้อค่ะจะได้ค่านมหลานค่าขนมค่าน้ำค่าไฟนะคะ
อืม
เออแม่นอยู่สาธุให้มันได้ถูกเด้
เพราะว่าแม่ตองเพิ่นบ่มีรายได้พี่น้องเอ้ย จ้ะ
วังหันนะเสียดายอยู่ FC ก็สั่งบ่มาถามติถือ
อืมเสียดายอยู่เนาะพี่น้องอืม
มาบ่เห็นจักเที่ย
<laughs>
มาบ่เห็นกันแต่ก็เว้า
เอ้า
เอาให้มันถูกเด้อบ่
คือ จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เออ
FC โชคดีนะคะพิจารณา
เมื่อเฮ็ดแนวกิน
จ้ะโอ้ขอบคุณหลายๆแม่
เด้อค่ะเป็นแนวทางนะคะเพิ่นฟ้าวไปเฮ็ดกับข้าวนะคะ
<laughs> มันมีแต่ผัวกับเมียกับหลานพอมันก็ไปกรุงเทพเลยก็มีซ้ำนี่
อืม จ้ะ
อืม
มันยาก
กูได้ร้านให้มึงเลยนี่ ร้านมึงอยู่ไส
อยู่นำพ่อใหญ่รอง <laughs> พาไปตลาดมื้อนี้เลยอยู่
อุ๊ยคนซุมื้อนี้เลิกกันดี
เนาะแม่น